พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณบีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณบีถนนกรุงเทพเป็นยังไงคะมั่นใจในมาตรฐานไหม
ค่ะ
ไม่มั่นใจเลยครับ
โอ้ ก็เช่นกันเนี่ย
กลัวขับรถไปวันไหนจะแจ็คพอตแตกที่เรา
ใช่
อืมใช่
เนาะ
คุณบีอายุเท่าไหร่คะ
อืม
29ครับ
อืม
29เรื่องราวเรื่องอึปะคะหรือไกลจากนั้นแล้ว
ครับผมพอดีคำถามคือว่าเราสามารถไป ขอเขาเช็ดกระจกเองได้ไหมครับที่ปั๊มพอดีวันนี้ไปเติมแล้วขอเขาเช็ดกระจกแล้วโดนมองแรงใส่กับถอนหายใจใส่อะ
คือ
เขา
เอาละ
หมายถึงว่า
มีหน้าที่เช็ด
เอาเครื่องมือเขาแล้วเรามาเช็ดเองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับแต่คือเริ่มต้นเลยคือผมเคยเติมน้ำมันใช่ไหมครับแต่รอบนั้นนะเติมประมาณ2,000
ก็ไม่น่าเป็นไรนะ
3,000เนี่ยครับเขาก็จะมาถามว่าพี่เช็ดกระจกไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่วันเนี้ยครับพอดีผมไปเติมแค่ประมาณ400-500เงี้ยครับ
อืม ครับ อืม
แล้วผมอยากจะเช็ดกระจกผมก็เกรงใจเขาไม่กล้าก็เลยและน้ำเช็ดกระจกเราหมดครับน้ำฉีดที่ปั่นน้ำฝนนะครับก็เลยแบบพี่เช็ดกระจกให้หน่อยได้ไหมครับ
เช็ดเอง อืม
เขาก็แบบว่ามองแรงใส่แล้วเขาถอนหายใจใส่เราเนี่ยหรือผมก็เลยคิดว่าเออหรือว่าเพราะเราเติมน้อยไปเลย
อืม
ไม่มีบริการนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าที่เขามองแรงมันแรงเพราะอะไรเนาะแล้วเขาเป็นคนเดิมกับที่เคยเติม2,000ให้เราไหม
อืม
ไม่ใช่ครับผมคนละที่ครับ
อาจจะเป็นคนใหม่คนอื่น
เราได้เช็ดไหมคะตอนสุดท้ายได้เช็ดด้วยตัวเองไหมคะ
ไม่ได้เช็ดครับ
เขาเช็ดให้ไหม
เขา มาเช็ดให้ครับ
แล้วเวลาเขาเช็ดให้เงินเขาไหม
ไม่ได้ให้ครับ
ทุกครั้งเวลาเช็ดก็ไม่เคยให้ทิปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าเติมแพง
เพราะ ก็เลยคิดว่าเออหรือว่ามันมีมาตรฐานของมันว่าเติมเท่านี้เขาถึงจะมีบริการนี้ให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เหมือนเป็นบริการแถมอยู่แล้ว จริงๆเช็ดกระจกนี่ไม่ได้มี
เหรอ
สัญญาอะไรกันเป็น
คือถ้าเราให้เขาเช็ดเขาก็ต้องเช็ดทำฟรีก็ต้องเช็ด
เหรอ
ครับ
เออแต่นี่เป็นคนให้
เออมันไม่เคยมีบอกนะ
นี่ให้
คือเด็กเด็กปั๊มอ่ะมีแพ็กเกจว่าต้องเช็ดกระจกรถให้ด้วยใช่ไหมถ้าลูกค้าขอร้อง
ไม่โอ้โหไม่อ๋อถ้าลูกค้าขอ
เขาทำให้
เขาทำให้
แต่
ใช่ต้อง
นะเขา
ถ้าพี่
ทำให้
ก็ทำให้
หอมตอบอะเหมือนว่าก็ต้องทำ
ใช่ไม่ให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่ให้
จะเดินไปขอเติมไปจะเดินไปขอเช็ดเองก็ไม่กล้า
ขอเช็ดเองขอเช็ดเองก็ควรได้นะควรให้ได้นะหมายถึงว่ามันไม่มีอะไรแค่น้ำเอง
ไม่แต่เขาก็จะบอกแหละว่าเขาเช็ดให้เพราะว่าลูกค้ามาเช็ดเองไม่ได้อีนั่นโดนแน่
มันประหลาดไหม เอามือมันดู
ใช่มันประหลาด
งงๆไหม
เออเราไม่รู้ในแง่งานบริการว่าทางปั๊มนั้นน่ะเขาห้าม ให้ลูกค้าเช็ดเองหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
แต่พอดีคุณบีอ่ะขอเช็ดเองพอไม่แน่ใจว่าเขาไม่ทำให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือถ้าเขาทำให้อ่ะคุณบีก็จะไม่ขอเช็ดเองถูกไหม
ครับผม
อ่ะก็อันนี้ก็อีกกรณีหนึ่ง
ให้เขาสัก 20ได้ไหมล่ะ <chuckles>
เคยผมเคยให้แต่ไม่ได้ให้ตังค์ครับจะเป็นเพราะผมส่งขนมครับผมก็จะมีขนมอะไรให้เขาบางทีครับแต่แค่วันนี้ไม่มีให้
เออจริงๆก็จะให้ อืม ผมว่าไอการที่จะเช็ดกระจกอันนี้
หอมว่าเจอที่คน
เจอที่คนเพราะว่า
เจอที่คนหัวเสียมากกว่า
ผมปกติผมจะถามว่ามันหรือว่ามันเป็นที่บุคคลมากกว่า
คือเติม500เนี่ยต่อให้เราเรียกเช็คกระจกเนี่ยเขาก็ต้องทำเพราะเขาก็ลุ้นว่าจะได้ทิปหรือเปล่า
ใช่เขาทำเพื่อทิปการเช็ดกระจกอ่ะ
เพราะฉะนั้น เติมมากเติมน้อยไม่น่าเกี่ยวกับบริการเสริมเพราะบริการเสริมจะเป็นช่องทางที่น้องๆพนักงานในปั๊มจะได้ตังค์เพิ่ม
จะได้ตังค์เพิ่มเอ็กซ์ตร้า
อืม
เติมลมเช็คกระจก
อืม
คือสิ่งที่เขาอาจจะได้ค่าขนมเพิ่ม
เออ
อืม
ยอดเติมน้ำมันไม่เกี่ยวกับเขาเพราะเขาไม่ใช่เจ้าของปั๊ม
ไม่เกี่ยว ใช่
อืม
คิดว่าอย่างนั้นนะ
แต่มันเลยมีเกณฑ์นะเพราะที่ผมบอกว่าผมเติมถ้าเติมเยอะเหมือนเขาจะมาถามเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าเออหรือมันมีเกณฑ์หรือเปล่าอะไรอย่าง
เขาก็อาจจะมองว่าเติมเยอะน่าจะให้ทิป
แล้วก็รวยอ่ะน่าจะเยอะ
อ่า
ครับผม
เออก็อาจจะให้ทิป
นี่เติมรถผมเนี่ยน้ำมัน70ลิตรด้วยรถจี๊ปอะ
อือหือ
แล้วโอ้โหเติมทีหลายพัน
อืม
ไม่มีใครมา
ไม่มีมาถามว่าเช็ดกระจกไหมคะบริการดีจะเอาทิปไม่มีเลยไม่มีเลย
ก็แล้วแต่คน
ส่วนใหญ่ถ้าเราต้องการเราจะเป็นฝ่ายบอกโทษนะครับเช็ดกระจกหน่อยแล้วก็ทิปไป
อืม ใช่บอกเขา ไม่ค่อยมีคนถามเรื่องเช็ดกระจกไหมไม่ค่อยนะน้อยมากน้อยมากแต่ถ้าเราบอกว่าเช็ดกระจกหน่อยค่ะเติมลมหน่อยอะไรเงี้ยเติมให้ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาต้องจัดการให้เป็นหน้าที่ของเขา
ใช่ใช่ใช่ เขาจะจัดการให้ แล้วบางทีถามเท่าไหร่ครับไม่เป็นไรพี่มีด้วยอย่างนั้นด้วย
เออห้ามถามว่าเท่าไหร่จะให้ก็ให้เลย
อ่า ใช่
นั้นก็คือแสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับเงินที่เราเติมแต่ถ้าคุณบีอยากได้ก็แจ้งเขาได้เลยแล้วก็อาจจะทิป
อืมอืม
อืม
ครับ
เขาหน่อยเพื่อเป็นน้ำใจ
อืม ใช่ใช่
ครับผม ก็เลย
ก็
นอยๆวันนี้คือนอยๆหน่อย
อ๋อคุณเจอคนไม่ดีเขาต้องทำให้อยู่แล้วแค่นั้นเอง
ครับ ครับผม
นะนี่มีคนบอกบางที่เช็ดเลยไม่ต้องร้องขอเป็นที่ปั๊มไม่เหมือนกันอันนั้นน่ะปั๊มนั้นเขาอาจจะอบรมมา
อาจจะเซตมาเอออาจจะ
ใช่
อบรมมาแบบนี้
มาเซตมาไม่เหมือนกัน
เพราะว่าปั๊มน้ำมันก็คือแฟรนไชส์นะ
แฟรนไชส์ใช่มันไม่ใช่อืม
ไม่ใช่ว่าเราปั๊มนี้เจอบริการดีปั๊มนั้นต้องบริการเหมือนกันไม่ใช่เป็นแฟรนไชส์
อ๋อเจ้าของธุรกิจ
แฟรนไชส์
ใช่
แล้วแต่คน
ใช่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 
เออก็แล้วแต่เขาอบรมพนักงานเขายังไง
อืม
อืม
ครับ
ปกติเติมเต็มถังจะมาเช็ดให้ตลอดเออของผมไม่เจอเลยผมไม่เจอเลย
ก็หยุดอยู่ที่ปั๊ม ไม่มีเลยที่จะมาเช็ดส่วนใหญ่ถามก่อน
ผมไม่เจอเลยของผมดีเซลแพงด้วย
อืม
แพงด้วย
หรือว่าเปลือกไปปั๊มที่แบบเขาไม่ค่อยแคบ
3,000กว่าบาท4,000บางทีเติมอ่ะ
เปลือกเติมประจำปั๊มประจำปะล่ะ
ก็ประจำนะ
อ๋อก็แสดงว่านโยบาย
มีแค่เข้ามาถามใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าหน้าแงคุ้นหน้าอ้าวแค่นี้ไม่ถามเลยเช็คกระจกอะไรไม่มีเลย
แสดงว่าไม่ค่อย
<chuckles> อยากคุยด้วย
อยากคุยด้วยเฉย
เออ
อ่ะโอเคลองดูคุณบี
แต่
นะ
ผม
ถ้าปั๊มเข้าประจำเนี้ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเช็ดให้
เออเออ
อืมก็ให้เขาสัก 20อ่ะจะได้ตัด
ค่ะ
อืม
ครับ
ความสบายซื้อความสบายใจแล้วเราก็
เออ
เอาจริงๆนะน้องเขาก็เงินเดือนน้อยสมมติถ้าเราไม่เดือดร้อนนะถ้าเราไม่เดือดร้อนนะเราก็ให้เขาเป็นกำลังใจต่อวัน
ใช่ใช่ใช่ อืมใช่ใช่คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ